สวัสดีค่ะแฟนๆนะคะของพิมพ์ใจก็พบกันอีกแล้วค่ะเมื่อนี้วันอาทิตย์สีแดงใจวายแล้วค่ะวันอาทิตย์ที่สิบกรกฎาคมหกห้าค่ะก็ พิมพ์ใจเองก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วมา เบิ่งคอมเมนต์จากแฟนๆนะคะเพิ่นก็บอกว่า จากคุณกุ้งบ้านแดงค่ะยังให้กำลังแรงใจกับพิมพ์ใจเสมอนะคะ เมื่อวานนี้แม่ไปกินข้าวอยู่ที่ยโสนะคะ กุ้งเองก็ติดตามมาสั่นขอบคุณหลายๆนะคะยังติดตามอยู่นะคะก็ขอขอบคุณ น้องวงเพชรนะคะกับปาเรียนก็ติดตามเช่นกันค่ะก็ขอขอบคุณและก็คิดว่า วันที่สิบสองนี่ค่ะจะเจอกันแท้สำหรับ น้องเพชรและก็ปาเรียนและก็เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะก็มือวันที่สิบสามกสิมาบานพิมพ์ใจนะคะวันที่สิบสองมาแต่วันที่สิบสองค่ะ กสิมากินข้าวกินปลากันอยู่ที่บ้านแล้วก็วันที่สิบสามนี่ก็คือสิไปถวายต้นเทียนด้วยกันนะคะสำหรับ ปาเรียนน้องวงเพชรและก็เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะพอกันแท้แน่นอนแฟนๆก็อย่าลืมนะคะติดตามค่ะ และก็ ช่วงเช้านี้นะคะก็ คุณเชยเชยก็บอกว่าม่วนหลายค่ะแม่ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะอยากสิฟังสัจจาหญิงแต่อันนี้เป็นกรของ สิริพรนะคะอำไพพงศ์กับติดลิขสิทธิ์เขาค่ะพิมพ์ใจรองบ่ได้แต่เพลงใดก็แล้วแต่ที่บ่ติดลิขสิทธิ์นะคะพิมพ์ใจก็สิพยายามหามาให้แฟนๆได้ฟังกันแต่มวนบ่มวนพิมพ์ใจบ่รับรองมองหันนะคะแฟนๆของพิมพ์ใจก็คงสิเข้าใจดีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะพิมพ์ใจสิจัดให้ คุณเชยๆบอกว่าก่อน ใดก็ได้หรือว่าคุณกุ้งบ้านแดงก็บอกว่าก่อนใดก็ได้หนูยอมรับเบิดทุกก่อนนะคะ ก็ ช่วงแรกนี่พิมพ์ใจสิให้ฟังเอาเป็น ก่อน ก่อนอย่างละที่ขึ้นดนตรีไว้ค่ะก่อนแรกที่ แฟนๆขอเขามาเมื่อวานนี่ค่ะซึ่งพิมพ์ใจไปกินข้าวอยู่ที่ยโสธรก็บอกว่า เอาสาวอีสานอะไรนี่เด้อสันว่าสาวอีสานอะไรนี่กันล้ำดูดูค่ะแต่พี่น้องอยากสิฟังพิมพ์ใจก็สิจัดให้ค่ะเป็นก่อนแรกเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ค่ะ
เอาไม่ใช่หรอ
โอ้ย โอ้ยละว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกล ละห้องทางมึงพลันใจ อีนางน้องในน้อง ละเสียงฟ้าห้องน้ำน้ำเดือนเมษาไกลสิเสียง นางปินนาง ส่องแต่ทางคือจิลกา ลองบ่ลง นานวลในโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา ละพาเปิดผ้าออกกว้างเห็นฟ้าให้ส่องพาสลุ และใจยังเอามาหัว ละควงพี่ชาย บ่มี แว และยังคะนิ่งถึงแก้วแฟนนางผู้ไปเที่ยวเลี้ยวขึ้นบนทองฟ้าละกินฟ้าไม่ลังหง ใส่ลมไหลพันขึ้นเมืองอุดรก้อนเมฆยาวสาวเรศแห้งซื่อ อยู่ในอยู่ลอกบึง เหลือแค่หึงลืมนั่งซ้ำไปกุ้งบ่ยุ่งเกี่ยว ลืมข้าวเหนียวปนเขียดหม้อลืมสิ้นว่ากินฟาง และนางนอนข้างนอนให้หัวใจ แตกเป็นเสียงเสียงฝากไปให้อายใต้สู่ผู้อยู่กรุง และให้กลับคืนสู่ทุ่งบ้านเก่าชาวอีสานโอ้ ทรมานพิมพ์ใจละของพี่ชายทุกแรงเศร้า ละของพี่ชายโอ้ยทุกแรง เศร้า อ้าว โอ้ยได้ใช้ฟังได้อ่านไล่ใจแฟนเพิ่นฟังได้อ่านไล่ใจแฟนเพิ่นตัวกระเทินได้เกี่ยวว่าใจเลี้ยวแบ่งสองคิดฮอดน้องแม่พอนอทุนหัวตัวแม่สาวน้าคอยยังกระป๋องง้อยมา หัวใจของน้องกรุง หัวใจของน้องมากรุง ร้อนรุ่งกลางเดือนเมษา อ่อนน้อเจ้าผู้นุ่มปันนาสิ้นสงกรานเมษาเจ้ามุ่งหน้าไปกรุงแสงสีว่ายนต์กวนตาแสงสีว่ายนต์กวนตาทิ้งให้สาวบ้านนาให้นั่งคอยคอยหาหงใจเอ้ยเย็นและเช้า ใจเอ้ยเย็นและเช้าพอแต่คิดถึงเขาเขาเขาให้แลมองบางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่บางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่เอาน้องใจฝากอ้ายกายถิ่มใส่ไฟความรักได้ฝากแม่ธรณีเป็นสักขีพิมพ์ใจข้าไปใจคนโกข้าไปใจคนโก เออ เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะฟังไปแล้วนะคะ อ่าก่อนสาวอีสานอะไรค่ะแฟนๆกับคงสิฟังไปนะคะ ค่ะก็มาฟัง พ่อหมายคิดผิดกันละกันค่ะ ขอสาทกยกนิทานขึ้นมากล่าว เป็นเรื่องราวคนแก่เคยเสียมสอน พิมพ์ใจขอสาทกยกเป็นกลอน ขอกล่าวตอนพ่อไม้ที่แกสร้าง เป็นเรื่องวิปโยคและโศกเศร้า พ่อเมียเก่าตายไปแกว่าป้า ลงรักสาวน้อยที่รูปงาม ลูกในข้างพ่อจ๋าอย่าทิ้งไป คนโตเป็นหญิงได้ห้าขวบคนน้อยขวบเป็นชายหน้าสดใส อายุสามปีย่างเข้าไป พ่อสาวไม้ลืมลูกเคยผูกพัน ในคืนนั้นผู้สาวเริ่มใจบังใจถึงขาลูกน้อยโตคอยจัง สิเอา เขาก็เว้ากะรับปากทันทีบัดนี้ไก่มาเหตุคือเขาเว้า จะส่องเจ้าสิพาไปบางไงให้ในใจพอเจ้าหวังสิขาดอีหลี เป็นที่ไกลตาของชาวบ้าน ก็จัดการเอาจอบมาขุดหลุม เพราะตัณหาความรักมันควบคุม รักร้อนรุ่มมืดตาและตามัว คุณหลุมลึกลงพอฟังได้ กะว่าพอประมาณท่วมหัว สงสาวบาปกรรมเลยไม่กลัว จะฝังตัวลูกน้อยไว้ในดิน จึงบอกลูกร้อยคนอยู่ไกล ให้ลงไปอย่างไม่คิดขีดทะเบียน คว้าเอาจอบลุกมาแล้วขุดดิน ผู้พี่ดินเห็นน้องน้ำตานอง ฟังเสียงห้องขอนับผู้เป็นพ่อยกมือขึ้นเจ้าก็ขอถอนพ่อจ้า ลูกกำพร้าแม่กะแย่งไตป่าเจ้าจะสาดินร้องให้เสตาบักชายน้อย ไม่คอยฟังเสียงที่ลูกห้าม ยิ่งกะนาขุดดินเพื่อจะฟัง ผู้ที่กลัวน้องชีวาวาง น้ำตาหลังยกมือขอพ่อพอที เสียงน้องร้องไห้ใจแทบขาด ยังไม่อาจหยุดยั้งพอไว้ไว้ โดดลงหลุมกอดน้องเลยทันได้ เพราะห่วงใยเลยไม่คิดชีวิตตอน ในหลุมกอดน้องไว้ในอก พี่นรกไม่คิดดูเหตุผล ฟังลูกเสร็จแล้วทั้งสองคน กับเรียนต้นไม้คิดเห็นทั้งเวรกรรม ตอนอกช้ำไปหาสาวเขาว่าเจ้าใจซ้ำสดสาสิเอาได้จังใด แต่ลูกเจ้าเจ้าก็ยังขาได้ใจโหดคือผีขอให้หนีไกลๆคอยบ่เอาจะมาว่าเอา ค่ะก็เป็นคติเตือนใจค่ะสำหรับผู้ที่ มักสาวใหม่นะคะ ค่ะได้แม้กระทั่งลูกของตัวเองค่ะ ก่อนนี้ก็มีเนื้อหาสาระดีนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะที่ คอมเมนต์เข้ามาขอเข้ามาค่ะ บัดนี้นะคะ สองก่อนสุดท้ายนี้อาจสิบ่มีซาวดนตรีค่ะจัดให้ตามที่ ขอมาค่ะก็ สำหรับ คุณนะคะ คุณทิติธรนะคะดีไล นะคะดีล้วนนะคะเพิ่นกะอ่าขอเขามาคือเก่าบอกว่าโอ้ยลูกพ่อแม่นี่ ม่วนคักปานลูกละนาดว่าซั่นว่าอยากสิฟังทุกก่อนทุกอ่า อ่าคอมเมนต์ที่ขอเขามาบอกว่าอยากสิฟังคู่กันกับพ่อดาวบ้านดอนนะคะแต่กะอาจสิบ่สะดวกเพิ่นว่านะคะพิมพ์ใจเองก็ ว่าอยู่คือกันค่ะอาจสิบ่สะดวกเพราะว่าอาจารย์ดาวเองก็อยู่ที่กรุงเทพค่ะเพราะว่าพิมพ์ใจก็อยู่บ้านเลยบ่ค่อยได้พบได้พ้อกันนอกจากนานๆที่ได้ขึ้นเวทีนำกันนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับคุณทิติธรนะคะที่อยากให้พิมพ์ใจลองโคกันกับอาจารย์ดาววันดอนค่ะก็สิพยายามค่ะแต่ว่าคิดว่ามันก็คงสิเป็นไปได้ยากนอกจากเสียว่าพิมพ์ใจสิไปพ้อกันด้านหน้าเวทีนะคะก็ เอาวันนี้มาฟังแบบที่ว่าอ่าบ่มี อ่าบ่มีดนตรีค่ะบ่มีเศร้าดนตรีนะคะก่อนแรกพิมพ์ใจสิจัดให้เป็นก่อน อ่ายาดองจดหมายกันละกันค่ะ กับฟังได้เลยนะคะ ค่ะมาฟังแบบบ่มีดนตรีกันละกันค่ะก็เป็นก่อนยาดองจดหมายจากอาจารย์คำเกิงทองจันทร์ค่ะ โอ้ยได้ใช้ใจคนค่อยมันสบายได้ดินหอดยำนอนยำกินโลดคิดพอว่านายรอจดหมายส่งแล้วฟ้องท่าเข้าข้าง หน้าสิฟังส่งข่าวคนไกลบ่เข็นใจคนคอยให้นางจ่อยค่อยจ้องหรือเอาดองเป็นคือพักคือหญ้าเอากันสมคือปลาหามาบ่บอกน้องแน่ทุกแต่แม่ผู้ท่ามันเป็นบ้าหวนหา สุดขอบฟ้าทวีปอื่นแสนไกลเขาส่งไปยังถึงข่าวข้าวกันได้ ในเมืองไทยคือบ่ไกลเลือล้นจังสิน้อยใจคนบ่คิดพอความว่าฮักทอดินทอฟ้าบัดเห็นหน้าฮักลาย จดหมายที่พี่ส่งถึงน้องเห็นตรีตาจองส่งเมื่อเดือนผ่านมา ส่วนน้องไม่ได้เสียเวลาอ่านดูนะหาตอบอย่างทันใจ ไม่ดองจดหมายเหมือนที่เสียแรงรักพี่ที่มันร้อนเหมือนไฟ เดินกว่าแล้วที่น้องต่อไปโทเอ้ยน้องใจมันช่างทรมาน เจ็บนักรักคนเอาเปรียบข่าวข่าวให้เงียบไปตั้งนานแสนนาน คนคอยนั้นมันทรมานไม่คิดสงสารปล่อยให้ตรอมตรมขมฝังเนื้อพอปันเครือก็ห่อกลืนแล้วน้ำพา ขมฝังเนื้อพอปันเครือก็ห่อกลืนแล้วน้ำพาเพิ่นว่าขมแต่หน้าพอปานถาข้าวข้าวยามเศร้าๆคอยแต่ไปสนีมีจดหมายมาจริงแต่มันของเพื่อนไกล ใจเออใจ โทษใครน้อลืมกันก่อนส่วนน้องบอกว่าแน่นอนถามพี่ก่อนเรื่องจดหมายเรา จดหมายที่น้องส่งไป รับหรือไรมันก็นานไม่เบา สงสารคนคอยเถิดพี่ทุกทวีทุกวันน้องเหงา จดหมายบรรยายความเศร้าที่ส่งถึงเจ้าดองไว้ทำไม อดพ่อได้จดหมายซ่องแปะแปะอดพ่อตอบน้องแน่ขั้นว่ามักแท้ๆจากดองไว้เหตุยัง เจ้าช่างทำลายผู้ชายจะร้ายก็เสือปากที่หวานหวานไม่นานก็เบื่อเสียแรงจนเจือ พอพี่เบื่อก็ดองจดหมาย เจ้าช่างทำลงเจ้าคงคิดแกล้งแนงนายนี่หรือคือกำปากใจเห็นมากมายเบื่อแล้วก็เรือนหรือมีเพื่อนพี่จึงใจแช่เชือนบ่อยากเป่าให้คองหรือมีเพื่อนพี่จึงใจแช่เชือนบ่อยากเป่าให้คองดองจดหมายน้องไว้พอโสได้เข้านางคิดเบิ่งบางตรองเบิ่งในหัวใจมันปันใดคนคอยสีจอยตายแล้วเด้อายจะตายแล้วเด้อายโอ้ย ค่ะอาจสิว่าม่วนเท่าที่ควรค่ะเพราะว่าหาเสียงเจ้าของบ่พอเลยนะคะต่ำก็ต่ำไปสูงก็สูงไปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะแฟนๆก็อดสาฟังเอาค่ะอีกก่อนหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนนี้ก็บ่มีดนตรีคือกันค่ะพิมพ์ใจสิลำให้แฟนๆได้ฟังนะคะ เป็นชุดเก่าๆนะคะเตือนความทรงจำของแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะค่ะก็อีกก่อนหนึ่งกันแล้วกันค่ะมีจดหมายถึงแม่ค่ะก็เป็นของอาจารย์คำเกิงทองจันทร์ค่ะ ก่อนนี้ก็นานพอสมควรค่ะ อ้าว จากพี่น้องต่างประเทศนะคะซึ่ง บ้านเฮาไปอยู่ที่ต่างแดนนะคะก็เลยขอเข้ามาพิมพ์ใจเองค่ะขอขอบคุณนะคะ ละว่าโอ้น้อง เห็นแต่ลายมือเจ้าจดหมายแม่เขียนส่งจากอีสานบ้านทงโลงทะเบียนเรียบร้อยนางพลอยได้ว่าอ่านดู เราหัวแม่อยู่บ้านได้เป็นอาทุกข์น้อยใจ ละแฟนลูกเคยจนเจียก็แต่งงานดอกไปแล้ว ละส่วนว่าเงินคำแก้วมีมาให้ลูกส่งคงสิเบิดดอดเขาอยู่ในเราก็บ่มี จบจดหมายสำนีให้ลูกเข้านอกเข้าถึง และยาได้เอิงเด้อคำคำมาแม่กองเจ้า ละคำมาโอ้ย แม่ของเออ เจ้า โอ้ยได้น้อพอจดหมายอ่านลงไปจบสิ้นลูกน้ำตาไหลลินสังมาสิ้นทุกอย่างงานบ่มีเมื่อว่างแต่เงินหน่อยค่อยออมพร้อมอยู่แล้วว่าสิส่งมาหาถึงลูกนี้ไกลหน้าห่างเฮือนแหมบ้าน เวลานั้นจนว่าหกเดือนแล้วคิดฮอดเปิดทุกแนวคิดฮอดพวกฮอดหมู่การที่ตั้งหน้าสู่ทนได้เพราะจน ตั้งแต่ต้นจากแม่ไก่นี่มันหลุดบุกเต็มที่แม่เอ้ยนอนกุมปั่นไฟสุ่มแนวว่านี้ไก่เจ้าแนวไปนอนเฮือนเขาแม่นอนบ้านหลังใหญ่บ่ทอไผอย่าแอมเฮือนหน่อยหมู่เฮา แม่เศร้าลูกยิ่งสงสารแม่ทรมานหัวใจเสียจัง ได้ข่าวลูกอยู่ข้างหลังน้ำตาไหลหลังอาบลงสองปลาง แม่ที่เคยอุ้มชูคราวนอนอยู่อู่แม่ไกวไม่วาง จำไม่เคยเลือนลางหนูทำทุกอย่างเพื่อแม่ของหนู ตอนเล็กแม่รักเอ็นดูลูกกตัญญูหวังใจทดแทนแฟนหนูนั่นที่เขาเอาเมียใหม่แฟนหนูนั่นที่เขาเอาเมียก่อนเอากระตามเพิ่นผ่อนอย่าไปว่าเรื่องหลัง ลูกนี่ตั้งใจว่าหาเงินที่ขอเดินตามทางว่าเกี่ยวเขาหนนั้น ลูกวันกลัวแม่ขัดเกินหนูจะส่งเงินให้แม่ทุกเดือน น้ำตาถึงมันจะเปื้อนพระโพธไม่เลื่อนไปจากหัวใจ มันเจ็บมันปวดพอแล้วรักเขามันแก้วก็ก็ยังเปลี่ยนใจ จนกว่าจะลืมเขาวันใดจึงจะตัดใจกลับบ้านนาเราถึงหนูเสาสิทนเอานายดาถึงหนูเสาสิทนเอานายดาลูกว่าอยากพ่อหน้าภูเขาเอายำนี้แถวไทยมีรักแม่ละเคารพจบจนไม่พอดีจงสุขีมีชัยอีกกุสุคนอยู่ทางบ้านกุสุคนอยู่ทางบ้าน ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะที่ คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ฟังกันเบิดทุกก่อนแล้วนะคะเมื่อเอิญกะจังฟังใหม่นะคะกับคอมเมนต์เข้ามาเช่นเคยค่ะพิมพ์ใจสิจัดให้นะคะมื่อนี้ก็คงเสียไว้แค่นี้ค่ะขอให้แฟนๆของพิมพ์ใจนะคะร่ำรวยร่ำรวยสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย